โอเคนะผมก็ต้องขอกราบสวัสดีครับทุกคนกันด้วยเลยนะผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะผมวันนี้เราอยู่ในแบบ Roblox Titanic นะครับผมโอเค วันนี้เราจะมาเล่น Roblox แบบ Titanic กันนะผมโอเคตอนนี้เราเข้ามาช้าแล้วนะโอ้โหตอนนี้น้ำท่วมเรียบร้อยแล้วนะฮะทำไมมาโหลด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 ดีวะไม่โหลดวะไม่ดีเลยนะฮะ มันไม่โหลดให้ผมนะฮะ เฮ้ย มันไม่ใช่ไม่ได้เล่นกันมานานอะไม่เคยเล่น Roblox ไม่เคยเล่น Roblox เลยนะ จริงๆก็เคยเล่นแหละแต่ไม่ได้อัดคลิปนะฮะโอเคมาเรามาเล่นกันดีกว่าฮะ คือ Roblox แบบนี้ก็สวยจริงอะนะโอเคนะ แต่ตอนนี้นะโอ้โห sound effect มาเต็มดนตรีกูเลยอยากชอบปิดดีกว่าฮะ เปิดทำไมหนวกหู โอเคตอนนี้เรือแม่งโคลงเคลงแล้วนะ มาดูดิเหมือนจะจมไปแล้วนะ น้ำจมแล้วนะตอนนี้โอ้โห ก็เกินนะก็เกินนะ ก็เกินนะก็เกินนะโอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปบนนี้ดีกว่า เอ้ยเพื่อนเอาไงดีพวกเราจะตายกันหมดนั่นเหรอไม่น่าตายนะแล้วก็ไม่น่าเหลือด้วยเฮ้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 ยเกิดอะไรขึ้น อ๋อมัน ต้องเป็น crew member เท่านั้น โอเคเอ้ยเดี๋ยวผมขึ้นไปบนนี้ดีกว่า ขึ้นมาส่องนี่ ใช้นี่เลยหรือ เขาเรียกว่าอะไรวะ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวผมมาปีนขึ้นมาบนนี้ดีกว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าปีนมาทำไมแต่อยากปีนเอาแล้วเฮ้ยเดี๋ยว ดูอะไรนี้แม่งเหมือนจรวดเลย เรืออาจจะไม่เหมือนจรวดนะฮะอาจจะเหมือนอย่างอื่นนะก็อย่าไปเก็ตเอ้ยเอ้ยอ้าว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 อะไรเนี่ยเอาเสาพังเหรอ ทั้งเรือฮะตอนนี้ เอาแล้วไงครับ พวกเขาก็ยังชิวกันอยู่นะเอ้ยเสียงอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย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 เกิดอะไรขึ้นเฮ้ย อุ้ยอุ้ยตอนนี้นะเอ้ยเรือเราขาดครึ่งแล้วนะเอาปิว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 โอ้ย อุ้ยเอา อ๋อตอนนี้นะโอ้โหเกิดขึ้นยักษ์สึนามิยังไม่ขนาดนั้นนะ โอ้แต่เลื่อยฝั่งพังไปแล้วนะเฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้ด้านล่างของเรือจมไปแล้วนะฮะโอ้โห ก็เกินโอ๊ยทำไมมันสั่นขนาดนี้ มันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะคิดว่าเราไม่ได้รอดแน่เลยอะนะ เอ้ยผมว่าอยู่บนนี้ดีกว่ามันน่าจะมีที่กั้นไม่ให้เราไหลลงไป เฮ้ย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 เดี๋ยวมันตั้งแล้วมันตั้งแล้วไม่เอา อย่างนี้ไม่เอานะฮะโอ้โหเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นไม่นะฮะโอเค โอ้โหเดี๋ยว เพื่อนแม่งเดินไม่ได้เอาสไลด์ฮะ เดี๋ยวมันก็เกินนะโหตั้งอย่างนี้เลยแต่ไม่เป็นไรฮะเราฉลาดพอเรามีที่ตั้งสองฝั่ง เพราะถ้าเอาผมออกไปที่ผมไม่น่ารอดแน่เลย เฮ้ยเฮ้ยมันต้องออกไปเหี้ยแม่งออกอัตโนมัติ ว่าเราหาที่นั่งดีกว่านะปลอดภัยกว่าเพื่อนนั่งกดนั่งอ่ะกูกดนั่งไม่ได้ไหลฮะไหล <laughs> ทำไมกู VIP วะกูกดนั่งได้ โอ้โหเพื่อนจะจมน้ำตายแล้ว <laughs> เอามาแล้วฮะน้ำ ขั้นสุดฮะ เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าเราโดดลงไปดูเรือตรงนั้นดีกว่า และไอ้ไม้ <laughs> นี่เดี๋ยวผมเตรียมท่าว่ายน้ำรอเลยฮะโอ้โหเฮ้ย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 ตอนนี้สั่นแล้วฮะตอนนี้ไม่น่าไหวละ น้ำท่วมฮะไปดิฮะรออะไรเรา เรือเมื่อกี้ไหนเดี๋ยว ว่าเราต้องรีบไปหาเรือละเฮ้ยเดี๋ยวเรือมารับกูก่อน ไอเรือไหนมารับกูก่อน โอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอดรอดรอด บอกเลยเก่งกันโอ้โห ขอนแข็งเฮ้ยเฮ้ยเรือเราจะชนมั้ยเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยฉันต้องลงไปดูเครื่องข้างในแล้ว ไอ้จะไปด้วยเพื่อนจะไปด้วยอยู่ข้างหน้าไม่ปลอดภัย ทำไมอะเพื่อน โอ้โหดูครั้งแรกคุณนึกว่าเคลฉลาม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชนเหรอ ชนเหรอ เฮ้ยชนเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เอาเจียนะโอ้เตือกู ผมลงไปดูข้างหลังข้างล่างก่อนดีกว่า เฮ้ยเพื่อนเกิดอะไรขึ้นอ่ะฉันจะลงมาดูในเพื่อนเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย ตายแล้วเรือรั่ว เฮ้ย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 ติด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  ไอ้น้ำส้วมเฮ้ย เพื่อน จะติดอยู่บนนี้นะ เฮ้ย แย่แล้วเอ้ยคนตายแล้วกูยังไม่ตาย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูไหล เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่นะ โอ้โอ้เฮ้ยเพื่อนเพื่อน เพื่อน ดีเร็วๆโอ้ยเรือขาดครึ่งไปแล้ว มันก็เกินนะ เฮ้ย โอ้ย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 จะจมน้ำจมน้ำจมน้ำเฮ้ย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 เดี๋ยว เราต้องรีบไปแล้ว เฮ้ยฝั่งนี้จมหายไปแล้วเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปท้ายเรือเร็วๆไปท้ายเรือ โอ้ย เฮ้ยนายไปท้ายเรือสิมันจะจมแล้วโอ้ย ไปท้ายเรือเร็วๆวิ่งแล้วเพื่อนวิ่งแล้วโอ้ยโอ้ยจะโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยเรือเริ่มเอียงแล้ว เร็วเร็วรีบขึ้นไปบันไดก่อนที่มันจะตกโอ้ย โอ้ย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 ขึ้นดิขึ้น เราก็ล่องเรือไปหาฝั่งนะครับผมแล้วเราก็จะรอดนะครับผมโอเค ก็เอาเป็นไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมโอเคถ้าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ